สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ออโต้ไทยไดรฟ์วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถถังที่ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของปี 2026 กับการกลับมาของรถถังไทย 85 รุ่นปรับปรุงใหม่ที่ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ทั้งในด้านขุมพลังระบบอาวุธและความสามารถในการรบในสนามจริง รถถังไทย 85 ถือกำเนิดขึ้นจากแนวคิดการพัฒนาเพื่อทดแทนรถถังรุ่นเก่าที่มีอยู่ในกองทัพ โดยการนำจุดแข็งของรถถังจีนในยุคก่อนมาปรับใช้ร่วมกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ในเวอร์ชันปี 2026 นี้ได้รับการปรับโฉมให้ตอบโจทย์การรบในยุคปัจจุบัน ทั้งการรบในเขตเมืองการรบในภูมิประเทศซับซ้อนรวมถึงการปฏิบัติภารกิจร่วมกับหน่วยรบอื่น ๆ อย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มกันที่เรื่องของดีไซน์ภายนอก Type 85 เวอร์ชัน 2026 ถูกปรับเปลี่ยนด้วยกรอบแบบคอมโพสิตผสมพิเศษที่สามารถป้องกันกระสุนเจาะเกราะและอาวุธต่อต้านรถถังได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน หน้ารถมีการติดตั้งแผงเกราะเสริมและระบบป้องกันแบบ Reactive Armor ที่จะทำงานทันทีเมื่อเกิดการโจมตีโดยตรง เพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้ลูกเรือภายในอย่างมาก ในส่วนของป้อมปืนยังคงใช้ปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร แต่มีการปรับปรุงกลไกการยิงใหม่ ให้รองรับการยิงกระสุนหลากหลายชนิด ทั้งกระสุนเจาะเกราะแบบ APFSDS กระสุนระเบิดแรงสูงแบบ HEAT รวมถึงกระสุนแบบมีระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ ซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำ แม้ในระยะไกลกว่า 3,000 เมตร ขุมพลังของ Type 85 ใหม่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแบบใหม่ ที่ให้กำลังสูงถึง 1,200 แรงม้าทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วขึ้นในสนามรบ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและราวๆ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระ พร้อมระบบกันสะเทือนที่พัฒนาใหม่เพื่อความมั่นคงและคล่องตัวเมื่อวิ่งผ่านภูมิประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเนินเขาลำห้วยหรือซากสิ่งปลูกสร้าง ระบบควบคุมภายในรถได้รับการยกระดับอย่างเห็นได้ชัด ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการรบแบบดิจิทัล ที่รวมเอาข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ มาแสดงผลให้พลขับและพลยิงเห็นแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังติดตั้งกล้องอินฟราเรดและกล้องความร้อนรอบคัน เพื่อให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงในสภาพอากาศเลวร้าย ภายในรถรองรับลูกเรือทั้งหมด 3 นายได้แก่ผู้บังคับการพลขับและพลยิง โดยเบาะนั่งและระบบความปลอดภัยภายในได้รับการปรับปรุงให้ทนแรงระเบิดจากด้านล่าง และมีระบบกรองอากาศป้องกันสารเคมีและชีวภาพ เพื่อให้เหมาะสมกับการปฏิบัติการในสงครามยุคใหม่ที่อาจมีการใช้อาวุธพิเศษ สิ่งที่น่าจับตามองคือระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ภายในไม่กี่วินาทีหลังจากเข้าสู่สนามรบ พร้อมระบบติดตามอัตโนมัติที่ช่วยลดภาระให้พลยิง เพิ่มความแม่นยำในการยิงในทุกระยะ อีกหนึ่งจุดแข็งคือการรองรับการเชื่อมต่อกับระบบสื่อสารยุคใหม่ ที่สามารถประสานการปฏิบัติการกับหน่วยรบอื่น ๆ ได้ทันที เช่นโดรนลาดตระเวนหรือหน่วยรบภาคพื้นอื่น ๆ ระบบสื่อสารนี้มีความปลอดภัยสูงด้วยระบบเข้ารหัสและป้องกันการดักฟังจากฝ่ายตรงข้าม แม้จะเป็นรถถังหลักสำหรับการรบหนัก แต่ไทป์ 85 ใหม่ก็ยังสามารถดัดแปลงสำหรับภารกิจเฉพาะทางได้ เช่นติดตั้งปืนกลหนักบนหลังคาเพื่อควบคุมจากระยะไกล ใช้ในการสนับสนุนภารกิจรบในเขตเมือง หรือปรับเปลี่ยนเป็นรถถังบัญชาการสำหรับสั่งการในสนามรบได้อย่างยืดหยุ่น ในด้านการซ่อมบำรุงไทป์ 85 ได้รับการออกแบบให้สามารถถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนได้อย่างรวดเร็ว ทั้งในสนามและในโรงซ่อมทำให้สามารถคืนสู่สนามรบได้ภายในเวลาอันสั้น ซึ่งเป็นจุดสำคัญสำหรับการรบในสถานการณ์เร่งด่วน เมื่อเทียบกับรถถังรุ่นก่อนอย่างไทป์ 69 หรือไทป์ 59 รุ่นเก่าถือได้ว่าไทป์ 85 ปี 2026 เป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ทั้งในด้านประสิทธิภาพการป้องกันความคล่องตัวและระบบอาวุธรวมถึงความทันสมัยในการควบคุมและการติดต่อสื่อสารทำให้กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกหลักของกองทัพที่ต้องการรถถังที่สามารถรับมือกับสงครามยุคใหม่ได้อย่างครบถ้วน ปัจจุบันมีหลายประเทศที่ให้ความสนใจในการจัดหารถถังไทป์ 85 รุ่นใหม่นี้เข้าสู่ประจำการเนื่องจากราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับสมรรถนะ และความสามารถในการบูรณาการเข้ากับยุทธวิธีของหน่วยรบที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันประเทศการรบเชิงรุกหรือภารกิจรักษาสันติภาพ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของไทป์ 85 รุ่นใหม่ปี 2026 ที่ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของรถถังสายเลือดเอเชีย ที่พร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทายในสนามรบยุคอนาคต หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามออโต้ไทย ไดรฟ์เพื่อรับชมคลิปรีวิวรถถังและยานเกราะรุ่นใหม่ๆก่อนใครแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ